ดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pose NomNam Gaming เดินทางมาสู่บทที่เก้ากันแล้ว เราไปต่อกันพร้อมๆกันเลย โอ้ Final Chapter The Crimson Butterfly บทสุดท้ายแล้ว เรามาถึงบทสรุปกันแล้วทุกคน
村から
เราต้องออกจากที่นี่
出なきゃ。この上の神社に行けば
ถ้าเราขึ้นไปถึงศาลเจ้าบนนั้นได้
村から出られる。
เราก็จะออกจากที่นี่ได้ทำไมเมื่อกี้พี่จ๋าวิ่งปลอเลยวะ
ミオ、あれ。
มิโอดูนั่น โอ้ย ผีที่เผลอมาเต็มเลย อ่ะ
お姉ちゃん、ミオ。
พี่จ๋า พี่จ๋าโดนจับไปอีกแล้ว เออ เอาโอ้โห เต็มเลยนะ ทีเผลอกันเต็มไปหมด คนสุดท้ายแล้ว เพื่อน เพื่อนกลับบ้านไปหมดแล้ว อุ้ย เอ้ายังมาแปลงร่างอีกคนสุดท้าย เฮ้ย เดี๋ยว มาสามพิษไปเลย อ้าว ไม่ติด อ๋อ ตายก่อน ว้า โห อดโชว์เลย แล้วเขาจับพี่จ๋าไปไหนอะเออหุยใครอะ เลดี้คุเรฮะ หุยสวยจัง Do you want to leave Mayu and escape alone? <laughs> มีให้เลือกด้วย <laughs> ประตูทางออกเปิดแล้ว เราจะเลือกหนีไปเลยไหม ทิ้งมายุแล้วหนีไปเพียงคนเดียว โอ้โห เรา เราขนาดนี้แหละ วิ่งไล่ตามพี่จ๋ามาขนาดนี้แหละ มันจะทิ้งไปคนเดียว ไม่ใช่อะนะ หรือเราจะลองทิ้งไปคนเดียวดีวะ โดนพากลับมาที่บ้านคุโรซาวะอีกแล้ว พี่จ๋าไม่ขัดขืนหน่อยเหรอ วิ่งไกลอีกแล้วเรา พี่คะ พี่จ๋าลงมาแล้ว เราจะไม่ทิ้งกัน
選ばれし二人の巫女は天に通され蝶となる。
ผู้ที่ถูกเลือกจะกลายเป็นผีเสื้อและบินขึ้นไปสู่สวรรค์
蝶となりて村を助ける。
ผีเสื้อจะปกป้องหมู่บ้าน
これでいいんだよ。
ถ้านั่นคือชะตาของฉันก็ให้มันเป็นไปเถอะ โอ้ยพี่จ๋ากลายเป็นซาเอะไปโดยสมบูรณ์แล้ว Butterfly Diary เล่มที่ห้า ครั้งหนึ่งตอนพวกเรายังเด็ก เราไปเล่นกันที่ลำธารที่ปลายสุดของหมู่บ้าน ที่นั่นพวกเราได้ให้สัญญากัน เราสัญญากันว่าเราจะอยู่ด้วยกันเสมอ อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ ซาเอะ เราจะอยู่ด้วยกันถึงแม้พวกเราจะออกจากหมู่บ้านนี้ไป ฉันจะปกป้องเธอเอง ลงชื่อยาเอะ เราสัญญาว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอด แต่ฉันนั้นอ่อนแอคงมีสักวันหนึ่งที่ฉันจะไม่สามารถวิ่งตามเธอไหวอีกต่อไปยาเอะ คงมีสักวันหนึ่งที่เธอจะทิ้งฉันไว้ข้างหลัง ยาเอะกับฉันกำลังค่อยๆห่างจากกัน มันทำให้ฉันกลัว ฉันรู้สึกว่ายิ่งนานวันไประยะห่างระหว่างเราก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่นับตั้งแต่ตอนที่พวกเราเกิดมา เราจะสามารถอยู่ด้วยกันจริงๆได้ไหมนะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงอยากให้พวกเรารวมเป็นหนึ่ง ยาเอะและฉัน สองพี่น้องที่เป็นหนึ่งเดียว รวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ซาเอะ แบบคิดว่าแบบยิ่งโตเราก็จะยิ่งห่างจากกัน ทำไมต้องซาวมาขนาดนี้ด้วย มาจริงมาปลอม มาปลอมมาจับเฉยๆ เฮ้ย อ๋อห้องนี้ เราบังคับมิโอะวิ่งหนีได้ไหม เอ้ย เราบังคับมายุให้วิ่งหนีได้ไหม เขาเต็มใจเดินไปทำพิธีแล้วอ่ะ
ごめんね。
ขอโทษนะ
ごめんね。
ขอโทษ ขอโทษกันทั้งเรื่องเลย
一緒に行きましょう。
เราไปด้วยกันเถอะ แยกร่างมาช่วยกันเปิดประตูก็ได้ เออ ทางไหนวะ Butterfly Diary เล่มที่หก หน้าแรกว่าง ตราบเท่าที่ฉันยังอยู่ในหมู่บ้านนี้ ฉันรู้ว่าเธอจะกลับมาสักวันหนึ่ง ฉันจะสามารถกลายเป็นผีเสื้อด้วยตัวฉันเองได้ไหมนะ ถ้าทำแบบนั้น ฉันก็จะอยู่ที่นี่ได้ตลอดไป ฉันสามารถกลายเป็นผีเสื้อและรอเธออยู่ที่นี่ตลอดไปยาเอะ อย่างที่เราสัญญากันไว้เมื่อตอนเด็กๆที่ลำธารแห่งนั้น ฉันรู้ว่าเธอจะมาและตามหาฉันยาเอะ ฉันรู้ว่าเธอจะทำซาเอะ ก็เรากลับมาแล้วแต่เธอไล่บีบคอเราทั้งทั้งเรื่องเลยอะ ตกลงเธออยากให้เรากลับมาจริงหรือเปล่า ถ้าเรามีคนเดียวเราจะโอ๊ย ยาเอะในที่สุดเธอก็มา เอาให้ถ่ายด้วยเหรอ เอาไม่ทัน ไม่รู้ว่าให้ถ่าย ทุ ซาเอะจะมาช่วยเราเหยียบประตูหรือเปล่า
ずっとずっと待ってたんだよ。
ฉันรอมาตลอด รอมานานมาก มาช่วยเราเหยียบประตูจริงๆด้วย บุกทะลวงเข้าไปเลย มันทำพิธีอะไรกันอยู่อ่ะ คุณลุงเหรอ อ๋อ ตอนคุณลุงถูกทำพิธี โอ้ยสงสารคุณลุง โอ้ อ้าว ชิบหาย ขอโทษที่มาขัดจังหวะค่ะ อ้าว ถ้าเกาผิดเกาขอโทษ ไม่ต้องรุนแรงกันก็ได้ บอกดีๆก็ไปแล้ว ผีคุณพ่อใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้ใช่คุณพ่อ น่าจะใช่คุณพ่อ อะไรนะ You are born to be อะไรวะ Born to be ซุปตาแน่ๆ ใช่ไหมพ่อ อยากให้ไปเป็นไอดอลก็ไม่บอก พ่อไม่มีท่าเท่ๆเลยอ่ะ พ่อเป็นบอสจริงวะเนี่ย หรือเขาหลอกให้เราตายใจวะ อ่ะว่าแล้วต้องตายรอบ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ โอ้โห มีเรียกลูกน้อง มีซัมมอนลูกน้องอ่ะ ว่าแล้วว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ต้องรีบยิงก่อน เดี๋ยวเรียกลูกน้องอีก ลำไย ตุยซะ เออ เธอก็เป็นได้นะ ซุปตาร์น่ะ เฮ้ย พิธีจะต้องดำเนินต่อไปโดยใช้ซาเอะเพียงคนเดียว ทำไมยาเอะถึงได้หนีไป โอ้ กุญแจรูปผีเสื้อ สำหรับเปิดห้องหน้าเรานี่เลย
ミオ、来ちゃダメ。
มิโอ อยู่ให้ห่างจากที่นี่
一人で
เธอต้องหนีไปคนเดียว
逃げて。八重、早く
ยาเอะ มาเร็วเข้า
来て。
ได้โปรด
ミオ、
มิโอไม่
来てしまったらもう。
ไปซะ ไม่อย่างนั้น
来てくれる。
ยาเอะ ฉันรู้ว่าเธอจะมา
八重、
ฉันรู้เพราะพวกเราสัญญากันแล้ว
必ず。ずっと一緒だって約束したから、二人で逃げたのに。
อยู่ด้วยกันตลอดไป เราจะหนีไปด้วยกัน
みんな死んじゃった。
สุดท้ายมันก็เชื่อมมาทางใต้ดินอยู่ดีอะ ทางเชื่อมลงใต้ดินเยอะมากเลย หุย หุยหุยผีโสกา ยา สองตัวด้วยอุ้ย อย่างแรงนี่บอกเลย บอกเลยว่าอย่างแรง ฮิวก่อนเลย โอ้โห แคบด้วยดิ จะถอยยังไงวะเนี่ย เอ้ย ได้กลายร่างอีก เฟก เฮ้ยเขาจับทีเดียวครึ่งหลอดเลยอ่ะ อืมพุ่งมาซะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยังดีนะอีกตัวไม่แปลงร่าง อ๋อไม่ใช่นี่หว่าอีกตัวแปลงร่างตายแล้ว อ๋อดีนะอีนี่มันไม่แปลงร่าง ขอบคุณมากค่ะ ตกลงอยากให้เราไปทำพิธีไหมเนี่ย แล้วเราตายก่อนระหว่างทางไปทำพิธีมันจะทำพิธีได้ไหม ไกลจังเลยอ่ะ
八重、
ในที่สุดเธอก็มายาเอะ
やっと来てくれた。
ในที่สุด
やっと
เราก็จะได้เป็นหนึ่งเดียวกัน
来てくれた。一つに
ฉันรู้ว่าเธอจะมา
なれる。
ฉันเฝ้ารอเธอมานานมาก
必ず来てくれると思ってた。
มาเริ่มพิธีกันเถอะ
ずっとずっと待ってたんだよ。
พิธีที่จะรวมพวกเราเป็นหนึ่ง
儀式をしよう。
ถึงแล้ว
私たち。
ฆ่า ไม่ฆ่า เอ๊ะ อากาเนะกับอ้าว วืด อากาเนะกับอาซามิหรือเปล่า
八重。
ยาเอะ
今度こそ
เวลานี้
儀式をしよう。
พิธีจะสมบูรณ์
急いで。
พวกเราต้องรีบแล้ว
大償いが来る。
เวลาของการสำนึกบาปใกล้เข้ามาแล้ว ไปไหนอะ ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ต้องเข้าไปอีกเหรอ อืม เออ
さえ。
ซาเอะ
ずっとずっと待ってる。
ฉันจะรอตลอดไป ก็คือชาวบ้านใช้ซาเอะทำพิธีคนเดียว ด้วยการแขวนคอแล้วก็โยนลงไปในประตูนรก แล้วก็เหมือนพิธีมันจะไม่สำเร็จเพราะว่ามันไม่สมบูรณ์ สุดท้ายประตูนรกก็เลยกลืนกินหมู่บ้านนี้แล้วก็กลายเป็นแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย ผีโมฮอค ผีโมฮอคคือผีคุณลุง มาคาเบะ คุณลุงก็โดนเอามาทำคุซาบิคือแบบใช้เชือกมัดมัดไว้ทรมานแล้วก็จับโยนลงไป เออ จดหมายที่ถูกทิ้งไว้ ถึงยาเอะ เธอมาแล้ว ฉันรู้ว่าเธอจะมา รีบมาหาฉันเร็วเข้า ฉันอยู่ข้างล่างนี่ ฉันรู้ว่ามันอาจจะช้าเกินไป แต่ฉันจะรอเธอจนถึงวาระสุดท้าย ซาเอะ ไม่มีหลอดขึ้นนะ อุ๊ย พี่จ๋า มาแล้ว
ずっと待ってた。
ฉันรอมาตลอดเลย
暗い
ที่นี่
暗い場所で。
ในความมืดนี้
さあ、始めよう。
เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยไหม วิ
やあよ。私たち、一緒に生まれてきたけど、
ถึงแม้เราจะเกิดมาพร้อมกัน
やっぱり別々に生きて、
ชะตาของเรา
死んでいく。
ที่ต้องอยู่และตายจากกัน
分かってたのに。
ฉันรู้อยู่แล้ว
分かってた。
ฉันรู้มาตลอด
お姉ちゃん、
พี่คะ
ずっと
พวกเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอด
一緒だから。いつまでも一緒にはいられない。
แต่พวกเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันตลอดไปได้
でも、
วิธีนี้
これで一つになれる。
พวกเราจะได้รวมเป็นหนึ่ง
だから、いいよ。
มันดีแล้ว
殺して。
ฆ่าฉัน
どうしてあの時殺してくれなかったの？その手、その手が首に伸びてくるのを子供の子供の頃からずっと待ってたのに。ずっと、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 ずっと。赤い蝶。ありがとう。
それぞれの正しさを振りかざすように人は無をなす。
ごめんなさい。
出すものを刈り取るハサミを携え私を捉える。狂い始めてたぬくもりの香り、揺さぶられた私を笑い、君は消えてゆく闇夜の隙間に私
ずっと一緒だよね。約束だよね。
เออ จบไปแบบจุกๆ พูดอะไรไม่ออกเลยอะ ใช้เวลาทั้งหมดแปดชั่วโมงสามสิบห้านาที แรง E E คือ easy นี่ easy แล้วนะ สมกับเป็น NomNam gaming จริง สำหรับใครที่เชียร์ว่าทิ้งพี่จ๋าแล้วหนีออกไปเลย หรือว่าอยากรู้ว่าถ้าเราหนีออกไปเพียงคนเดียว จะเป็นอย่างไร เราจะหนีออกไปให้ดู ชัวร์ ทิ้งเลย ลำไย
ごめん。約束
ฉันขอโทษนะ
守れないよ。
ฉันผิดสัญญาแล้ว เธอจะทิ้งฉันไปอีกครั้งเหรอ
振り返っちゃダメだ。
อย่าหันกลับมา
ミオ、約束したよね。いつも一緒だって。
แล้วสัญญาของเราล่ะ
おね。
ย่า อิซุกิบอกว่าอย่าหันกลับมา
お姉ちゃん。
พี่คะ
お姉ちゃん。お姉ちゃん。お姉ちゃん。
วันนี้ตังเลยเราก็ทิ้งเขามาแล้วไง
ずっと待ってる。
ฉันจะรอตลอดไป โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาจนถึงตอนจบของ Fatal Frame สอง คิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในเกมต่อไป ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันจ้า